สวัสดีค่ะ พวกเราทีมต้นกล้าเพชรบุรี จากโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี กับโครงการเชียร์พงพริกแสบสันพันชีวิต
บ้านลิ้นช้างเป็นชุมชนชายขอบติดเทือกเขาตะนาวศรี ที่ยังคงมีวิถีชีวิตและรักษาประเพณีดั้งเดิมของสังคมกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงไว้ได้อย่างเหนียวแน่น นับจากอดีตที่ข้าว พริก และเกลือ เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีพของชาวชุมชนลิ้นช้าง พริกกะเหรี่ยงจัดเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของชุมชน จากอดีตที่ปลูกพริกแทรกไปกับไร่ข้าว ต่อมาได้ปรับเปลี่ยนเป็นการปลูกพริกเพื่อการค้า ทั้งพริกสดและพริกแห้ง สำหรับใช้ในการบริโภค และส่งขายสู่ตลาดนอกชุมชน โดยมีพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อ ในแต่ละปีเมื่อผลผลิตออกพร้อมกันมากๆ จึงทำให้ราคาพริกกะเหรี่ยงตกต่ำ สร้างความเสียเปรียบให้กับชาวบ้านลิ้นช้าง หากส่งเสริมชาวบ้านให้เพิ่มมูลค่าผลผลิต ด้วยการแปรรูปพริกกะเหรี่ยงเป็นทั้งพริกป่น พริกแกง และพริกดอง จะนำไปสู่การเพิ่มรายได้และตอบสนองต่อความต้องการของชุมชน
และวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการครั้งนี้คือ 1. เพื่อน้อมนำการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้กับชุมชนบ้านลิ้นช้าง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน 2. เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชุมชน ด้วยการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน 3. ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าของชุมชน ด้วยการสร้างองค์ความรู้ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของท้องถิ่น และ 4. เพื่อดำเนินการสนับสนุนการพัฒนาสินค้าที่มีประสิทธิภาพ ให้เหมาะสมกับความต้องการของตลาด
การดำเนินงานหลังเข้ารอบ 10 ทีมสุดท้าย และได้รับเงินมาดำเนินโครงการ ซึ่งพวกเราได้แบ่งเงินในการดำเนินโครงการออกเป็นดังนี้ 1. ได้นำไปใช้ในการเตรียมความพร้อมให้กับชุมชน โดยการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการแปรรูปพริกกะเหรี่ยง 2. ได้ทำผลิตภัณฑ์ร่วมกับชุมชน เพื่อเป็นการเรียนรู้ ลองผิด ลองถูก และนำมาทดลองตลาด ซึ่งมีการติดตามผล เพื่อให้ทราบถึงกลุ่มเป้าหมายหลักในการดำเนินงาน และในด้านของการผลิต 3. มีการจัดทำบัญชี เพื่อให้ทราบรายรับ รายจ่าย ในการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งการดำเนินงานของพวกเรานั้น ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มาเป็นหลักในการดำเนินงาน เพื่อเป็นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป
จากการแปรรูปพริกกะเหรี่ยง ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือ น้ำพริกนรกพริกพานและพริกแกง ที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตในชุมชนได้ และนอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากคนในชุมชน ทำให้ชุมชนได้รับความรู้ในเรื่องของการแปรรูปพริกกะเหรี่ยง และทำให้ทีมของพวกเรากับชุมชน มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันมากขึ้น แต่การทำงานก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะคะ ปัญหาที่พวกเราพบเจอก็คือ ในช่วงที่พวกเราทำโครงการนั้นพริกกะเหรี่ยงมีปริมาณไม่เพียงพอในการแปรรูปเป็นพริกแกง เพราะพริกแกงต้องใช้พริกปริมาณมากและต้นทุนสูง พวกเราจึงแก้ปัญหาโดยการแปรรูปเป็นน้ำพริกนรกพริกพานเพียงอย่างเดียว เพราะน้ำพริกนรกพริกพานนั้นใช้พริกน้อย ต้นทุนต่ำ ได้กำไรและจำหน่ายได้ง่ายกว่าการทำพริกแกงค่ะ
โอเค ต้นกล้าเพชรบุรีนะครับที่ได้เข้ามาทำกิจกรรมในหมู่บ้านของบ้านลิ้นช้างเราก็ทำให้ หลายๆอย่างนะได้มีการขับเคลื่อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวบ้านบ้านลิ้นช้างเรานะก็ได้มีนักเรียนต้นกล้าเพชรบุรีได้มานำเสนอ นะให้ความรู้ความเข้าใจกับน้องๆนะครับหลายเรื่องนะทางหมู่บ้านก็ได้รับไว้แล้วก็ได้พัฒนานะครับตามขั้นตอนกระบวนการของ ทางนักเรียนต้นกล้าเพชรบุรีเขาได้มาแนะนำให้ทำด้านอาชีพนะต้นกล้าเพชรบุรีนักเรียนต้นกล้าเพชรบุรีก็ได้มาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการแปรรูปพริกกะเหรี่ยง เบื้องต้นจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีพริกกะเหรี่ยงเนี่ยเยอะแต่เราไม่รู้จักการแปรรูปแต่นี้เนื่องจากว่าทางนักเรียนต้นกล้าเพชรบุรีได้เข้ามาแนะนำนะก็ทำให้ทางหมู่บ้านเราก็ได้เข้าใจ นะถึงเรื่องเกี่ยวกับการแปรรูปพริกกะเหรี่ยง แล้วก็ทำให้ พริกกะเหรี่ยงเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นมีรายได้มากขึ้นทุกวันเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ชาวบ้านก็อยู่ดีกินดีกันนะครับตลอดมา
เพื่อนๆสามารถติดตามผลงานและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของพวกเราได้ที่
เพจชเยโพรงพริกแสบสันผันชีวิต
และ www.khaidee.com/ น้ำพริกนรกพริกพาน
สุดท้ายนี้เพื่อนๆสามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้ววันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย